สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ กลับมาพ้อ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Countryside in Thailand นะครับผม มื้อนี้ก็สิแต่งตัวแปลกๆ นะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าๆ มื้อนี้นะครับ เพราะว่ามื้อนี้นะครับ มีภารกิจนะครับ ที่ต้องออกไปป่าไปดงนะครับ ไปตามหาวัตถุดิบอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับ ที่จะไปหาวัตถุดิบชนิดนี้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ ว่าวัตถุดิบที่เราไปตามหานี่เป็นอิหยังนะครับ เดี๋ยวไปพ้อกันเลยครับ อยู่หม่องมันเลยครับ ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ณ ตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงป่านะครับ <coughs> ป่าเห็ด บ่แม่นป่าเห็ด ป่าผักหวานนะครับ ที่เรากำลังจะมาตามหานะครับ วัตถุดิบเฮามื้อนี้นะครับ อันนี้เฮาก็ได้มากับแม่ๆ นะครับ เพิ่นเคยมาเก็บนะครับ มันก็ห่างไกลจากหมู่บ้านที่อยู่นะครับ ประมาณ 30 กว่าโล ขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ นี่นะครับ ข้างหลังนะครับ จะเป็นป่าผักหวานนะครับ เราก็ต้องเดินไปหาเบิ่งนะครับ ว่ามันสิอยู่จั่งใด อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่มาเก็บผักหวานกับเพิ่นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเบิ่งเลยครับ ว่าผักหวานยอดมันเกิดจั่งใด ต้นมันอยู่แบบใดนะครับเนาะ อันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าบ่เคยมาเก็บเทื่อ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับ ว่าเฮาสิได้บ่ สิหมานบ่มื้อนี้นะครับ ครับ นี่ครับ ต้นผักหวาน พ้อแล้วต้นหนึ่ง เดี๋ยวจะมุด โอ้ย บางหญ้าหกครับ โอ้ ใส่ต้นผักหวาน
นี่
นี่ครับ ต้นผักหวาน คนน่ะ เพิ่นถืกฝน โป่งยังคักเลย
พรีเซนเตอร์ไหมครับ
เดี๋ยวแม่ปอกจะทำการเก็บ
ต้นแรกแหกมานะจ๊ะ โอ้ มีดบาดฉัน เดี๋ยว เจ้าคิดพ้อจักต้นไป ก็ห้อยเขาเก็บแล้วนี่ มีดบาดมือฉัน
ต้นหนึ่งดกดกครับ เบิ่งพุ้นน่ะ เอเล่อยู่ เพิ่นถืกฝนเพิ่นโป่ง
ซึ่งก็เลียดน้อย โอ้ย ก็ทำท่าไปสละแม่เอ้ย ฮู้จักอย่างเดียวครับ บ่ฮู้จักจัก โอ้ย
No.
โอ้ ต้นเดียวได้ตั้งหลาย เอาเบิ่งนะ โอ้ ต้นเดียวพอแกงแล้ว อ่ะ อุ้ย มีดบาดป่ะ
เออ มีดฟันมือของ
ครับ หลังจากที่เดินมาได้สักพักนะครับ ก็ได้มาพ้อแล้วครับต้นหนึ่ง แต่ว่าต้นนี้ก็ยอดยังบ่ค่อยหลายครับ ก็พอได้เก็บอยู่ครับ เดี๋ยวก็สิทำการเก็บเลยครับ เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นฮอยเพิ่นเก็บไปแล้วนะครับ รอบหนึ่ง เพิ่นมาเก็บไปฝนมันตกเนาะ ไปครับ ไปหาต้นใหม่ นี่ครับ อีกต้นหนึ่ง แต่ว่าคือสิฮอยเพิ่นเก็บไปแล้ว ยอดมันกำลังป่ง พอได้เก็บอยู่ครับ โอ้ ยอดหนึ่งคือสูงแท้ มันบ่ถึง <coughs> นี่เนาะ อันยอดเพิ่นแตกน้อยๆ ครับนี่ รอให้เพิ่นใหญ่ค่อยสิมาเก็บอีกเทื่อหนึ่ง นี่ยอดหนึ่ง เออ ก็พ้ออยู่ ฮอยเพิ่นเก็บหลงเหลือ ครับ อ่ะ พอได้เก็บเนาะ ไป ลุยต่อไปครับ ต้นต่อไป
เสียงเว้าไปทางนี้จังได้ปัวโลได้ไปทางพุ่น
<laughs> บางต้นก็พอได้เก็บอยู่ <coughs> เป็นแนมบ่เห็น เก็บไป ครับ ก็งามอยู่ เพิ่นถืกฝน ครับ หลังจากที่เดินมาสักพักนะครับ นี่ มาพ้ออีกแล้ว ต้นหนึ่งนะครับ ทำการเก็บเลย ยอดเพิ่นกำลังป่ง หากินยากครับ ถ้าพอกินได้ก็เก็บเอาโลด แต่ว่าถ้ามันน้อยหลายก็ยังบ่เก็บครับ ให้เพิ่นป่งก่อนเนาะ เราก็เลือกยอดที่แบบว่าพอกินได้ครับ นี่ก็สิให้เพิ่นใหญ่ต่อไป เก็บ เป็นครั้งแรกนะครับที่ <coughs> มาเก็บผักหวานป่ากับแม่ๆ เพิ่นน่ะมาเก็บดุอยู่ครับ แต่ว่าผมเอาแต่ได้มาเก็บเทื่อนี้เทื่อแรก ก็ม่วนไปอีกแบบ สนุก ได้ลุยป่าลุยหยัง เก็บเอายอดที่แบบว่า อันพอเก็บได้ครับ เด็ดไปมันก็สิป่งเรื่อยๆ ถืกฝนมันก็สิป่งเรื่อยๆ ครับ ยอดนี้ก็ได้อยู่ แต่กล้องก็อาจจะแบบว่าลายตาแน่เนาะครับ เพราะว่า <laughs> ทั้งเก็บไปทั้งถ่ายไปผู้เดียว หมดไป ใต้โคน ใต้โคนมันก็สิขึ้นเลยครับ สังเกตเบิ่งดีๆ โอเค หมดแล้วครับ ไปต้นต่อไปครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาข้างเทิง ไกลเพิ่นอยู่ ไกลเพิ่น ก็เลยว่าสิ โอ้ย น้ำ ก็เลยว่าสิเดินไปหาเพิ่นก่อนครับ เพราะว่าป่ามันก็รก เฮาเจ้าของก็บ่เคยมา เดี๋ยวสิย้านหลง เดี๋ยวสิเดินไปหาเพิ่นก่อนครับ เดินไปหาเพิ่นก็สิเดินเบิ่งต้นมันพร้อม พอได้เก็บสองสามต้น จากที่บ่เคยเก็บก็เริ่มสังเกตได้ครับว่าต้นมันเป็นจั่งใด ใบมันสิบ่คือหมู่นะครับ ก็สังเกตง่ายๆ เดี๋ยว แม่ จ้า นะ เพิ่นครับ ใกล้เข้ามาแล้วครับ บางต้นก็สูง บางต้นก็ต่ำ แม่ๆ ที่เพิ่นเคยมาเก็บเพิ่นก็บอกว่า ให้สังเกต สังเกตต้นมัน มันสิบ่คือต้นอื่น แล้วก็อย่าเดินตามฮอยทางเขา ให้เดินหม่องป่าที่แบบว่าคนบ่เคยเดิน บ่เคยเดินนะครับ มันก็สิเห็น เพราะว่าถ้าเดินตามฮอยทางที่เขาเดิน ก็ จะมีคนเก็บแล้วจั่งซี้นะ อ๋อ เดี๋ยว ที่นี่ก็สิเดินตามฮอยทางไปก่อน ไปรวมตัวกับเพิ่น เพิ่นไปทางใดล่ะ เดี๋ยว นี่ต้นอีหยัง แม่นบ่ บ่แม่น เดี๋ยวสิเอิ้นเพิ่นก่อน เอา ครับ เดี๋ยวสิฟ้าวไปหาเพิ่น ไปจักเพิ่นตกปลาตรงใดแล้ว ระหว่างเดินมาครับ <coughs> เหนื่อย สิไปหา <coughs> รวมตัวกับเพิ่น ก็มาพ้อต้นนี้ครับ นี่ เดี๋ยวเราสิทำการเก็บกันเลยนะครับ พอได้เก็บอยู่ครับ อันทันต้นใดเพิ่นบ่เห็นจั่งซี้นะ เพราะว่าป่านี่มันเป็นป่าแบบใช้ผลประโยชน์ร่วมกันได้จั่งซี้นะครับ เพิ่นก็มาเก็บเรื่อยๆ มาเข้ามาทุกมื้อแล้วครับ ป่ามันใหญ่ แต่ที่นี่อันใดที่ลอดสายตาเพิ่นแหน่ แต่ว่าป่าก็รกแฮงๆ อันใดที่ลอดสายตาเพิ่นแหน่ เฮาก็พอได้เก็บอยู่ครับ ป่าก็รก นี่ ยอดงามครับ เดี๋ยวขอตัวเก็บจักหน่อยกันเด้อครับ พ้ออีกแล้วครับต้นหนึ่ง พุ้นนะ พุ้นนะ โชคดีครับ กำลังสิเดินไปหาเพิ่นสองต้นติดกันเลย เดี๋ยวเราสิเก็บกันนะครับ เหนื่อยหอบกับอันนี่ครับ กับอันการบุกป่า เดินมาไทยได้ดอก แต่ว่าเหนื่อยหอบการบุกป่าครับ ต่ำๆ ก็มี จ้า เพิ่นเอิ้นครับ เพราะว่าเฮาก็บ่เคยมา เพิ่นก็ย้านเฮาหลงเนาะ ป่ามันใหญ่ครับ ใหญ่อีหลี แต่ว่ากำลังสิเดินไปหาเพิ่นแหละ แต่ว่าก็พ้อก็เก็บไป เก็บไปเรื่อยๆ นี่แหละครับ วิถีอีสานทำมาหากิน <coughs> ของกิน บ่ต้องซื้อ เข้าป่าเข้าดง อย่างนี้ ผักมีหญ้า เฮาก็ได้เก็บหน้าฝนจั่งซี้นะครับ ก็ตามฤดูมัน หน้าฝนก็ได้เก็บนั่นเก็บนี่แน่ หน่อไม้หยัง เห็ดครับ เดี๋ยวเห็ดออกก็สิพาไปเก็บเห็ด วิถีชีวิตของคนอีสาน ลมบ่เข้ามาดอกครับ ก็ฮ้อนอยู่ แต่ว่ามันก็มีฮ่มจากต้นไม้ต้นไหล หลายอยู่ครับ พอได้เก็บอยู่ ครับ หลังจากที่เดินมาประมาณ 4 ชั่วโมง หมดแรง หมดแฮงครับ ป่าหก แต่ว่าผักหวานเพิ่นก็หลายอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็มีคนมาเก็บก่อนหน้านี้นะ อันนี้ก็เป็นผลงานเฮานะครับ เดี๋ยวใส่เบิ่ง นี่นะครับ ก็ได้หลายอยู่นะครับ สองสามบ้านอยู่
สวัสดีจ้า
ฮ้อนแฮงนะคุณแม่ ป๊าด เบิ่งแม่นะครับ ที่มาเก็บนำกัน เพิ่นได้เต็มถุงพุ้นนะ หามาเบิ่งแหน่ เปิดให้เพิ่นแหน่ เบิ่งแหน่ โอ้ เพิ่นได้ยอดงามๆ ครับ มากับแม่ แม่แดง แม่ตู้ สี่คนนะครับ ปีซ้ำเนี่ยครับ ขอจบคลิปเพราะว่าฮ้อนคักฮ้อนแน่ <laughs> พุ้นน่ะเบิ่งของเต็มถุงครับ ของแม่แดง นี่ของแม่แดง พุ้นน่ะ
ท่านเห็น
ป๊าด เพิ่นพากันได้หลายครับ ถือว่าคุ้มครับ ประสบความสำเร็จสำหรับมามื้อนี้นะครับ เดี๋ยวก็สิเดินทางกันต่อครับ ไว้ส่ำนี้เลยนะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ